สวัสดีค่ะ Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้ถักกระเป๋ามินิมอลสไตล์ค่ะ ยายจ๋าใช้เป็นตัวเชือกร่มค่ะ ขนาดเส้น 2 มิล เข็มนะคะ วันนี้ใช้ด้านเบอร์ 7/0 นะคะ ใช้หัวโตนะคะ ต้องการให้ลายออกมาหลวมๆ เห็นลายชัดเจนค่ะ เราเริ่มต้นกันเลยนะคะ เราถักในส่วนของก้นกระเป๋า2แถวค่ะ ให้ทำ slip knot แล้วถักโซ่ค่ะ จะเป็นความยาวของก้นกระเป๋านะคะ จำนวนโซ่อยู่ที่ 20 โซ่ค่ะเมื่อได้ 20 โซ่แล้วนะคะ มาเริ่มต้นถักแถวแรกกันค่ะ ขึ้น 1 โซ่ แล้วถัก single crochet ลงไปนะคะ ถักย้อนกลับไปอยู่ที่ 19 หลักค่ะ ให้เพื่อนๆใส่ marker ในหลักที่ 1 ไว้นะคะ แล้วถักต่อไปค่ะ ให้ครบ 19 หลักนะคะเมื่อถักมาถึงหลักสุดท้ายค่ะ หรือหลักมุมนะคะ เราจะทำลงไปจำนวน 3 ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ ให้ใส่ marker ไว้หลักที่ 1 ตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าจะเป็นหลักที่เราจะถักขยาย เพิ่มจำนวนหลักในแถวที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วก็ถักต่อให้ครบ 3 ครั้ง เราจะถักพร้อมกับการเก็บปลายไหมไปในคราวเดียวกันนะคะ เมื่อหลักมุมเราถักครบแล้วค่ะ 3 หลักนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะถักวนกลับไปนะคะ หลักละ 1 ครั้ง เราถักวนกลับไปนะคะ ก็จะถักอยู่ที่อีก 18 หลักค่ะ เมื่อครบ 18 หลักแล้วนะคะ มาถึงหลักที่เราเริ่มต้นไว้1ครั้ง เราจะถักเพิ่มลงไปในหลักนี้นะคะ อีก2ครั้ง โดยให้ใส่ marker ไว้ในครั้งที่1ด้วย แล้วก็ถักเพิ่มนะคะ อีก1ครั้ง ครบ2นะคะ หลักมุมเราจะเท่ากันนะคะ มี3หลัก แล้วปลด marker ในหลักที่1ออก เลื่อนห่วงจบแถวค่ะ slip stitch นะคะเสร็จแล้วนะคะ หลัก แถวที่1นะคะ ของฐานกระเป๋า เราต่อกันอีก1แถวค่ะ ให้เริ่มต้นที่1โซ่ เสร็จแล้วในหลักแรกตรงนี้เราจะทำลงไปจำนวน2ครั้งนะคะ เป็นการขยาย ฐานกระเป๋านะคะ ให้กว้างขึ้นค่ะ เราจะขยายที่หลักมุมนะคะ ตรงนี้ก็ใส่ marker ไว้นิดนึงค่ะ ในหลักแรก แล้วถักต่อค่ะ อีกจำนวน 18 หลักนะคะ หลักละ1ครั้ง เมื่อมาถึงหลักมุมค่ะ ที่เราใส่ marker ไว้นะคะ เราทำลงไปค่ะ มี3หลักเราทำลงไปหลักละ2ครั้งนะคะสำหรับการขยายขนาดกระเป๋านะคะ เพื่อนๆจะขยายจากแถวของก้นกระเป๋านะคะ ตรงนี้นะคะ ขยายไปแถวละ3นะคะ ในหลักมุมนะคะ ถ้าต้องการใบใหญ่ขึ้น ถ้าเท่ายายจ๋าก็ถักอยู่แค่2แถวค่ะ แล้วถักต่ออีกนะคะ หลักละ1ครั้งจำนวน18หลักค่ะ เมื่อมาถึงหลักที่เราใส่ marker ไว้นะคะ จะเหลืออีกที่2หลักนะคะ เราถักลงไปหลักละ2ครั้งค่ะเสร็จแล้วเราก็ปลด marker ที่เราใส่ไว้หลักแรกนะคะ ทำการเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ เราก็จะได้ฐานกระเป๋านะคะ อยู่ที่ความกว้างอยู่ที่2แถวนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆต้องการใหญ่ก็ขยายไปอีกนะคะ โดยหลักการขยายก็คือเราจะขยายหลักมุมนะคะ ทั้ง2มุม ถ้า2แถวเท่ายายจ๋านะคะ เชือกร่มขนาดเส้น2มิล เราจะถักออกมาได้ ฐานกระเป๋ามีความ กว้างอยู่ที่14เซนโดยประมาณค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใบนี้นะคะ จะเป็นลายเดียวทั้งใบค่ะ ไม่ยากค่ะ เราเริ่มต้นที่1โซ่ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆดูให้ดีนะคะ เราจะถัก single crochet โดยหลักที่1เราจะแทงลงไปที่โซ่เส้นหลังนะคะ แล้วค้างไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วแทงลงไปในหลัก ที่2นะคะ แทง2เส้นนะคะ เสร็จแล้วปลดค่ะ จาก2เหลือ1ตรงนี้นะคะ ใส่ marker ไว้นิดนึงค่ะ หลักเริ่มต้น เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำ single crochet อีก1ครั้ง ลงบนหลักเดิมตรงนี้นะคะ หลักที่2นะคะ แต่แทงแค่เส้นหลังเส้นเดียวแบบนี้ค่ะ ลายมีเท่านี้เองนะคะ เพื่อนๆ ต่อไปค่ะก็คือ ลายเขาจะเป็นคู่นะคะ อันนี้นะคะ แทงเส้นหลังค้างไว้ แล้วแทง2เส้นในหลักที่2แล้วปลดค่ะ ก็เท่ากับมีแค่1นะคะ เราก็เพิ่มให้ครบค่ะ ทำในหลักซ้ำนะคะ หลักที่2แต่แทงเส้นหลัง ได้อีก1ช่วงลายนะคะ 1ช่วงลายใช้2หลักแค่นี้เองค่ะ แทงลงไปนะคะ เส้นหลังค้างไว้ แล้วก็2เส้นในหลักที่2ปลดค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ ในหลักที่2แต่แทงข้างหลัง ทันใช่ไหมคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราถักไปสัก3แถวเราก็จะเห็นลายชัดเจนค่ะ เป็นการ ทำลายที่ไม่ยากนะคะ แต่ปัญหาคือเพื่อนๆจะหลงนะคะ ระวังนะคะ เราทำไปวนไปจนจบแถวค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนจบแถวค่ะ เราจะเหลือที่2หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ อีก1หลักแทง เส้นหลังของหลักที่2ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาดูนะคะวิธีการจบแถวนะคะสำหรับการจบแถวนะคะ เดี๋ยวเราจะถักเป็นลักษณะของการถักวนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เลื่อนห่วงจบแถวนะคะ เรา ไม่ขึ้นต้น1โซ่ในแถวใหม่นะคะ เราถักวนไปเลยนะคะ เพื่อนๆปลด marker ออกนะคะ เสร็จแล้วให้แทงที่ เส้นหลังเลยนะคะ แทงที่โซ่เส้นหลังเส้นเดียว แล้วเริ่มต้นลายเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราใส่ marker ไว้ก่อนค่ะ ในหลักแรก แล้วทำซ้ำหลักที่2นะคะ แทงข้างหลังค่ะ ก็จบชุดนะคะ อันนี้2หลัก 1ผังลาย เสร็จแล้วต่อค่ะ คู่ต่อไปนะคะ แทงข้างหลังแล้วก็2เส้นแบบนี้ อันนี้ลายซ้ำแล้วนะคะ เราถักวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นคู่เป็นคู่นะคะ แล้วก็ช่วงลายเขาก็จะต้องตรงกันในทุกๆแถวนะคะ ถ้าเพื่อนๆถักไปแล้วเผลอนะคะ ไม่ตรงต้องเลาะออกนะคะ ถักให้ตรงกันนะคะ แสดงว่าเราอาจจะลืมแทงตรงหลักที่ต้องทำซ้ำแล้วเราไม่ได้ทำซ้ำนะคะ เราถักวนไปค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าจะจบให้ดูอีกหนึ่งแถวนะคะมาดูอีกแถวหนึ่งค่ะ จะเหลือ2หลักนะคะ ในทุกๆแถวจะเหลือ2หลักสุดท้ายพอดีนะคะ เราก็จบแบบนี้นะคะ เป็นคู่ เสร็จแล้วในการขึ้นแถวต่อไปเราก็วนเลยค่ะ หลักที่เราใส่ marker ไว้คือหลักที่1ของแถวใหม่นะคะ เราก็ทำลายลงไปเลยค่ะแทงข้างหลังนะคะ แล้วค้างไว้ แล้วอีกหลักที่2ก็แทง2เส้น แล้วปลดพร้อมกันค่ะ แล้วแทงซ้ำในหลักที่2นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เพื่อนๆอย่าหลงนะคะ แทงซ้ำนะคะ ลายเขาจะตรงกันนะคะ แล้วใส่ marker ของหลักแรกไว้นะคะ กันหลงนะคะ เพื่อนๆใส่มาพยายามใส่ marker ไว้ก่อนนะคะ แล้วเสร็จแถวต่อไปก็อาจจะไม่ต้องใส่แล้วก็ได้นะคะ ถ้าชำนาญแล้วนะคะ ก็ถักวนไปได้เลยเรื่อยๆนะคะแต่ลายนี้ยายจ๋าแนะนำนะคะ ให้ใช้เข็มหัวโตนะคะ โตกว่าขนาดของเส้นใหม่นะคะ แล้วก็ถักหลวมๆเพื่อที่ลายเขาจะเด่นขึ้นมานะคะ เห็นชัดนะคะ ถ้าเราไปถักแน่นลายเราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักวนให้จบแถว แล้วถัก ขึ้นไปนะคะ ถักต่อไปเรื่อยๆ จนได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นลายชัดเจนนะคะ ลายเขาจะเป็นแถวเป็นแนวเดียวกันนะคะ ยายจ๋าจะถักขึ้นมาค่ะ ความสูงอยู่ที่ 18 เซนค่ะ เพื่อนๆปรับได้นะคะ ต้องการ สูงกว่านี้ก็ถักเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ ลักษณะนะคะ ยายจ๋าจะใส่ marker ไว้ในช่วงแรกๆตรงนี้ให้รู้ว่า แถวสุดท้ายคือตรงไหนค่ะ หลักสุดท้ายตรงไหนนะคะ เราก็ไล่ขึ้นมาแล้วเราจะเลื่อนห่วง จบแถวกับหลัก สุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ เรา slip stitch ได้เลยค่ะ แล้วดึงให้ตึงนะคะ ลักษณะงานที่เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาถัก ลาย ขอบกระเป๋ากันนะคะ อีก2แถวนะคะ แถวแรกเราจะถักด้วยลาย single crochet ค่ะ ลาย single crochet แบบปกติเลยนะคะ เราขึ้นที่1โซ่แล้วถัก single crochet ลงไปได้เลยค่ะ ในทุกๆหลักนะคะ เมื่อเราถักมาครบแล้วนะคะ เราก็ จบแถวค่ะ เราถัก1แถวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ถักอีก1แถวค่ะ เป็น single crochet เหมือนกันนะคะ อีก1แถวแต่จะเป็นลักษณะการถัก ย้อนกลับนะคะ แถวสุดท้ายเราจะเป็น single crochet แบบย้อนกลับค่ะ ในหลักแรกเราทำไปก่อนนะคะ ปกติค่ะ พอหลักที่2ค่ะ เราจะแทงย้อนกลับนะคะ เรียกลาย single crochet แบบย้อนกลับค่ะ เราก็ถักลงไปได้เลยนะคะ ในทุกๆหลักขาจนจบแถว เมื่อเราถักวนมาจนจบแถวนะคะ ก็ที่เหลือก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บปลายไหมค่ะ เราก็ตัดไหมแล้วก็เก็บซ่อนปลายไหมให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาดมินิมอลนะคะ ใบเล็กๆค่ะ ไว้สำหรับเป็นการถือแบบลำลองนะคะ ก็สามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็ใส่กระเป๋าตังค์ใบเล็กๆได้นะคะ หรือจะใส่เป็นแบงค์ไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ เป็นขั้นตอนที่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเหลือในส่วนของการถักสายกระเป๋าค่ะ ยายจ๋าขอฝากนิดนึงนะคะ ยายจ๋าขอกำลังใจด้วยค่ะ ดูมาเพลินๆค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อส่งต่อนะคะ คลิปให้เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ต่อไปเรามาถักในส่วนของสายกระเป๋าค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ยายจ๋าจะถักเป็น เส้นโซ่นะคะ ยายจ๋าจะถักเป็นเส้นโซ่ความยาวนะคะ จะถักไป ทั้งหมดจะอยู่ที่จำนวน 120 โซ่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการยาวกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนโซ่ไปนะคะ ยายจ๋าถักอยู่ที่ 120 โซ่ค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ ความยาว 120 โซ่ เราจะถัก อีกหนึ่งแถวค่ะ กลับมาด้วยลาย slip stitch ลงไปในทุกช่องโซ่นะคะ ถักย้อนกลับมาค่ะ โดยการแทงที่โซ่เส้นนูนเส้นหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นนูนนะคะ slip stitch ค่ะ ก็คือไม่ต้องพันหัวเข็มนะคะ เราเลื่อนห่วงมาเรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดก็คือ 119 หลักนะคะ เพื่อนๆถักต่อมาให้จบ แถวได้เลยค่ะ มาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นการ เก็บปลายไหมเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆเผื่อปลายไหมไว้ด้วยนะคะ ก่อนตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมา เย็บ ประกบกันนะคะ ปลายทั้งสองข้างค่ะ ก็ให้เผื่อปลายไหมไว้นะคะ ต่อไปเราก็นำสายกระเป๋าตรงนี้นะคะ มาใส่ลงใน ตัวกระเป๋าค่ะ วิธีการเราจะใช้เส้นเดียวนะคะ มาดูขั้นตอนกันค่ะ เพื่อนๆก็หาตำแหน่งนะคะ ที่ ตรงนี้นะคะยายจ๋าจะใช้ประมาณนี้นะคะตำแหน่งอันนี้เพื่อนๆสามารถกำหนดเองได้นะคะ ต้องการตำแหน่งตรงไหนนะคะ ก็ให้เท่ากันทั้งสองฝั่งค่ะ เมื่อเราใส่4ตำแหน่งตรงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกบ ปลายสาย เข้าด้วยกันนะคะ เราก็ใช้เข็มมาช่วย ถักประกบนะคะ ให้สายเขาติดกันนะคะ ปลายสายทั้งสองข้างค่ะ เมื่อเราประกบเสร็จแล้วลักษณะที่ได้ค่ะ กระเป๋านะคะ ทรงกระเป๋าเวลาเราใส่ของนะคะ เราก็แหวกแบบนี้นะคะ สามารถใส่กระเป๋าพับได้นะคะ ใบเล็กแล้วก็โทรศัพท์มือถือค่ะ ยายจ๋าจะวัดขนาดให้ดูนะคะ เมื่อสำเร็จแล้วนะคะ ความกว้างของตัวกระเป๋านะคะ อยู่ที่ประมาณ 14 เซนนะคะ ก็คือเท่ากับฐานที่เราวัดไว้นะคะ ส่วนความสูงค่ะ เมื่อรวมกับแถวก้นแล้วก็ขอบกระเป๋า สูงประมาณ 19 เซนนะคะ เราก็เพิ่มความเก๋ค่ะ ถ้าเห็นมันโล่งๆเกินไปนะคะเพื่อนๆ เรามีคลิปตัวถักพวงกุญแจดอกไม้เล็กๆน่ารักแบบนี้นะคะ เราก็สามารถนำมาห้อยได้ค่ะ เพิ่มความเก๋ให้กับชิ้นงานนะคะ อันนี้ก็มีคลิปสอนไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆกลับไปย้อนดูได้นะคะ เมื่อห้อยเสร็จแล้วค่ะ ได้กระเป๋ามินิมอลใบเล็กๆนะคะ เก๋ๆไว้ใช้อีกหนึ่งใบค่ะ ยายจ๋าหวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกันนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ